สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับวันนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องแกะเช็ค เอ่อคือเขาเรียกว่าอะไรนะช่างเขาบอกว่าให้เปลี่ยนพวกแหวนอะไรใหม่นะครับไม่รู้ว่าลูกสูบหลวมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือแกะเครื่องมาเช็คนะครับวันนี้แต่เพื่อนๆรับชมคลิปนี้ผมว่าน่าจะผ่านไปเป็นอาทิตย์เลยนะครับเพื่อนเพราะว่าคลิปผมเยอะมากๆครับเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็ใครที่รับชมคลิปทริปน้ำไม่อาบมาเดี๋ยวก็จะเป็นทริปที่กาญอีกนะครับสำหรับ อี พี ต่อๆไปหลังจากนี้เพราะว่าอันนี้เราพารถมาเช็คก่อนที่จะไปวิ่งทริปที่กาญอีกนะครับก็คือส้มโอภูธรมั้งหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่รู้นะก็คือเราจะไปวิ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอพี่แบงค์เล็กด้วยนะครับเพราะแบงค์เล็กบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับไม่รู้จะเซอร์ไพรส์อะไรก็ฝากเพื่อนดูที่คลิปพี่ช่องแบงค์เล็กด้วยแต่ว่าคลิปวันนี้อาจจะไปลงที่ โอ้แต่แต่มันมันไม่น่าทันหรอกเพราะว่าเรายังเซตแล้วก็มีคลิปอื่นๆอีกเยอะนะครับนี่ก็คือรื้อทั้งคันนะครับ ตัวทุกอย่างก็ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอตัวล้างก่อนแล้วกันหลังจากที่คลิปนี้นะครับนี่ก็คือแกะ เช็คเครื่องสภาพภายในถามว่าทนไหมทนนะครับแต่ เนี่ยไอ้พวกนี้นะครับก็คือจะแตะพอดีเลย เนี่ย เครื่องสเต็ปนี้ค่อนข้างทนนะครับเพื่อนๆถามว่าหกเจ็ดชักห้า ขับได้ไกลแค่ไหนอันนี้ผมไปลองมาแล้วครับเพื่อนๆขับไปภูทับเบิกได้สบายสบายนะครับแต่ ไอ้ที่ไม่สบายนี่ก็คือคนครับเพื่อนๆเหนื่อยมากๆครับโอ้โห บอกเลยว่าเพลียมากนี่ ตอนที่เราไปวิ่งทริปมานะครับอ่าซีลตรงนี้ก็คือ มันไม่มีซีลทั้งสองอันนะครับแล้วขับไปเนี่ยน้ำมันเครื่องมันซึมออกมาแล้วก็จะโดนข้างหลังอะไรหมดเลยคือจริงๆอ่ะข้างหลังพวกนั้นคือของใหม่หมดเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงก็ พอช่างเขาประกอบใหม่เขาก็น่าจะล้างให้นะครับเพื่อนๆล้างไหม ล้างดิโอ้โหล้างดิโอน
ขี้เกียจอะไม่ล้าง
โอ้โห นี่ครับเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสภาพภายในวันนี้นะครับจะเละหรือเปล่าหรือว่าแต่จริงๆมันไม่น่าเละนะเพราะว่าเมื่อเมื่อวานเราก็ไปวิ่งอยู่นะครับเพื่อนๆก็คือรถเนี่ยขับได้ปกตินะครับแต่ผมรู้สึกว่าน้ำมันเนี่ยถ้าเกิดว่าทำให้มันสูงสูงได้ไหมเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันตีเหมือนกับว่ามันตีขึ้นไปข้างบนแล้วมันก็สะดุดไง ได้ใช่ไหม นะครับก็เดี๋ยวให้เขาทำกันเพราะว่า มันจะพูดยังไง มันมันยิงขึ้นไปที่สูงครับเพื่อนๆมันไม่ได้ยิงแบบยิงลงล่างทีเดียวอ่ะมันแบบมันตึ๊ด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 เหมือนลูกจะติดอ่ะครับไปเดี๋ยววันนี้เราให้เขาลุยกันเลยครับเพื่อนๆลุย โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็รื้อเสร็จแล้วนะครับนี่ ก็คือข้อเหวี่ยงเป็นยังไงบ้างครับช่าง
ดีอยู่
ดีทุกอย่างใช่ไหม โอเค นี่นะครับเพื่อนๆสรุปแล้วยังดียังปกตินะครับ นี่ ก็คือแกะแล้วก็เขาบอกว่าจะยิงทรายล้างด้วยมั้งอะไรสักอย่าง
ปกติแต่คนไม่ปกติ
ฮะคนไม่ปกติโอเคโอเค คนไม่ปกติครับคนหลอกเต็มตา นี่ครับเพื่อนๆ ทุกอย่างปกติเพราะว่ามันก็ยังขับใช้งานได้ปกติควันไม่ออกอะไรไม่ออกนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวช่างเขาจะเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนอะไรด้วยนะหลายๆอย่างนะครับ อะไรที่เป็นความเร็วผมชอบหมดเลยครับเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวให้ช่างเขาลุยกันต่อนะครับเพราะว่าสเปคลูกสูบอะ หกเจ็ดใช่ไหม นี่เดี๋ยวเราไปดูลูก ลูกสูบกับวาล์วกันครับ วู้ก็ผมสี่วาล์วครับน้องๆนี่โอเคครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราลุยกันต่อครับคันก็จะเป็นคันโซนิกนะอันนี้ไม่ได้หม่งไม่ได้อะไรนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นรถใช้งานของผมเองนะครับเพื่อนๆ รถใช้งานผมทั้งสี่วาล์วครับ เอส บี เอ็น เก้าเก้า ใครอยากหาเงินที่ที่สุดต้องที่สุดต้องที่นี่เลยครับ เอส บี เอ็น เก้าเก้า ผมบอกเลยนะผมนะว่าเกมเว็บนี้เขามีให้เพื่อนๆเลือกเยอะมากมายมากกว่าพันเกมแน่นอนครับใครที่สายเล่นเกมบาคาสล็อตครบจบที่ที่นี่เลยครับเพื่อนๆและที่สำคัญเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องอาโคยน้อยนะครับเพราะเขามีสิทธิพิเศษรับโบนัสเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญเนี่ยยังมีบริการฝากถอนผ่าน True Money Wallet ด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีบัญชีธนาคารที่สำคัญใครอยากร่วมเล่นเกมหาเงินยามว่างก็แอดไปได้เลยครับผมที่ เอส บี เอ็น เก้าเก้า อย่าลืมเติมแอดนำหน้านะครับนี่ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ล้างใช่ไหม สะอาดไหม เนี่ยมันเป็นคราบเหลืองๆนะเพื่อนๆมันก็เป็นคราบน้ำมันเครื่องนะครับ
อยากให้อาจารย์เข้าไปซื้อน้ำยามาครับ
และ อ่ะโอ้ไม่ต้องซื้อเราเอาเท่าที่ได้แล้วกัน โอ้โห นี่ครับเพื่อนๆชิวๆ โอ้โห มันก็พอกมาอยู่นะครับเพื่อนๆ แต่พอกนี้ไม่น่าน่าจะเป็นรอยแตกเฉยๆมั้ง
เครื่องยิงทรายมาหมดแล้วเครื่อง
นะครับนี่ ฮะ
เครื่องยิงทรายมาหมดแล้ว
อ๋อก็คือล้างล้างมาใหม่หมดแล้ว จัดไปครับเพื่อนๆแต่ว่ามันแค่เละเฉยๆไง เออไปลุยกันต่อเพื่อนๆฮะ
ซีนเซิร์นปิ้นหมดแล้ว ซีนเซิร์นปิ้นหมดแล้ว
ซีลไหนเสีย
ซีนคันซ้ายคันเกียร์คันสเตอร์อะไรนะ
อ๋อก็คือมันเสียหมดแล้วอะ
งัดทิ้งมาแล้ว
โอเคนะผมก็คือเปลี่ยนใหม่ทั้งชุด หลักๆแล้วหลัก หลักๆแล้วนะครับเพื่อนๆที่ว่ามาแกะเนี่ยก็เพราะว่า หลักๆนะครับเพื่อนๆที่มาเก็บวันนี้นะครับไม่ใช่ว่าเราจะมาเช็คลูกสูบอย่างเดียวเพราะว่าลูกสูบอะไรควันก็ไม่ได้ออกนะครับแต่ที่เขาให้มาเช็คนี่ก็คือว่าจะเปลี่ยนพวกซีลในเครื่องทั้งหมดนะครับเพราะซีลมันอาจจะสึกก็ได้ตอนแรกที่คุยกันนะครับและพอแกะมาเป็นไงสึกจริงใช่ไหม เสียหมดเลยนะครับเพื่อนๆนี่อ่ะ นี่อ๋อนี่ไง มันงอมันเสียหมดแล้วครับเพื่อนๆ เห็นปะ เออเนี่ยเสียหมดแล้วโอเคเดี๋ยวก็ให้ทางร้านเขาเปลี่ยนก่อนแล้วกันบริการรวดเร็วทันใจสุดจัดผ่าเครื่อง ที่ไหนผ่าเครื่องเร็วที่นี่ก็ผ่าเร็วอะครับมันอยู่ที่ว่าใครคนทำอะครับเพื่อนๆอ่าโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมนะว่าช่างเขาประกอบเครื่องเร็วขนาดไหนนะครับเพราะว่าโกนี่ไปทำมาล่าสุดโกนี่บอกว่าสามชั่วโมงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาดูของเรากันตอนนี้เนี่ยบ่ายโมงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเสร็จของโกนี่บอกว่าสามชั่วโมงยังไม่รวมแกะรวมอะไรแต่นี้ของเราก็ผ่านมาแล้วประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับก็คือหรือชั่วโมงนะเหลือสองชั่วโมงนะครับประมาณบ่ายสามมาดูกันว่าจะทันหรือเปล่านะครับไปลุย โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นสภาพปัจจุบันนะครับก็คือเราประกอบเสร็จเราก็ไปลุยทริปเลยและนี่ก็คือเละมาเลยนะครับเพื่อนน้ำมันเครื่องนี่มันทะลักออกมาก็เดี๋ยวเราจะล้างทีเดียวนะครับเพื่อนๆแล้วก็ส่วนในเครื่องเราก็ล้างเคลียร์ความสะอาดรถใหม่ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆนะไปไปลุยกันโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเราก็มาดู คือช่างเขาล้างแล้วนะครับก็เครื่องที่ผมซื้อมาตอนแรกนะครับมันเหมือนกับมันไม่ได้ยิงทรายแต่มันมาใหม่แล้วนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันยิงมาแล้วแล้วมันโดนน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือสภาพตัวนี้ครับบอกเลยว่าใหม่มากนะครับนี่เห็นปะ โคตรใหม่ครับเพื่อนๆ แล้วก็พวกเสื้ออะไรก็เก็บมาแล้วแหละรู้สึกว่าจะเก็บมาหมดแล้วใช่ไหม อ่านะครับผมนะก็คือเรียบร้อย ไปเดี๋ยวก็ เออ อืมก็คือสะอาดมาหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันแบบประกอบทั้งลูกนะครับผมนะว่าจะออกมาในสภาพไหนนะครับผมมั่นใจเลยว่าขาวจั๊วะใหม่หล่อจัดให้ครับเพื่อนๆ อยากใหม่ต้องล้างแบบผมอะครับน้องๆโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็สองครึ่งแล้วนะครับผ่านมาชั่วโมงครึ่งแล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะไวพอสมควรนะครับเพื่อนๆและนี่ก็คือแข้งนะครับของเราก็คือจริงๆเขายิงทรายมาแล้ว โอ้ จริงๆคือเขายิงทรายมาแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็ลูกสูบเนี่ยห่างนิดหน่อยแต่มันก็ไม่ได้มีผลอะไรเยอะนะครับนี่ก็คือน็อตสี่วาล์วของเราใส่ใส่ไปครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้เนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆไปชมรับชมตอนนี้ว่ายกใส่โครงกันดีกว่านะผมนะว่าจะออกมาหล่อขนาดไหนเพราะตอนนี้เนี่ยเราล้างใหม่ทั้งเครื่องแล้วก็เซตใหม่นะครับเพื่อนๆแต่ใจจริงแคมเขาบอกว่าเป็นแคมเดิมถ้าเปลี่ยนแคมด้วยเปลี่ยนอะไรด้วยก็จะดีแต่มันจะยุ่งยากกว่าอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็จบแค่นี้ไปเดี๋ยวเราไปยกเครื่องขึ้นกันครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆที่ว่าเรามาเปลี่ยนก็คือเราจะเปลี่ยนพวกนี้นะครับเป็นซีลใหม่หมดนะครับเพื่อนๆและตอนนี้ก็คือประกอบชุดหัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวไม่แน่ เดี๋ยวไม่แน่นะผมแล้วก็จะเปลี่ยนคาบูด้วยเดี๋ยวยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับเพื่อนนี่ ตอนนี้ก็เสร็จเสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวเรารอยกเครื่องลงเอ้ยไม่ใช่ยกเครื่องขึ้นกันนะครับเพื่อนเดี๋ยวอาจจะแซบูนิดนึงนี่ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับนี่ ปั๊บไป รับชมกันต่อครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะรอรอรอก็คือเปลี่ยนซีลอะไรทั้งหมดนะครับนะเปลี่ยนใหม่จะได้วิ่งวิ่งหน่อย โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ประกอบแล้วนะครับนี่ ก็เดี๋ยวช่างเต้บอกว่าเปลี่ยนคาบูด้วยนะครับลองดูว่าจะวิ่งนิ่งหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับ
ใหญ่
ก็จะ
ใส่พวก
ไม่ได้ใส่ของแท้นะครับ
กับใส่พวก
นี่
เค อาร์
เออ นี่ด้วยพวกนมหนูนะครับก็คือจะใส่คาบูหัวใจมั้งเรามาดูว่าจะเท่หรือเปล่าเพราะเน้นเท่ไม่เน้นแรงนะครับเพื่อนๆคันนี้เนี่ยเออ
พูดเองนะไม่เน้นแรง
เอ้ยเน้น <laughs> นี่ดูครับเพื่อนๆนี่คือใหม่หมดเลยนะรอบนี้นะใหม่หมดเลยครับเพื่อนๆ
พูดเองนะไม่เน้นแรง
<laughs> โอเคไปลุยกัน โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็คือเรากำลังจะใส่คาบูหัวใจลอง test คาบูหัวใจนะครับเพื่อนแล้วก็เออช่างเต้ก็จะปาดเขาเรียกว่าอะไรเป็นแท่นยึดนะครับ อันนี้เนี่ยช่างเต้จะเก็บแท่นยึดแล้วก็อีกคนหนึ่งจะเก็บเป็นยางยึด ยึดคาบูนะครับเพื่อนๆนี่เห็นปะ ก็คือจะเก็บงานทั้งสองอย่างนะครับเพื่อน คือเวลาเราจะเปลี่ยนที่อะไรอย่างเงี้ยรถลูกโตนะครับต้องโมต้องนี่ต้องนั่นนะครับมันค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะครับใครที่ทำลูกโตๆก็รอหน่อยนะครับถ้ารอไม่ได้ก็เร่งช่างแบบผมนะครับ <laughs> นี่นะครับเพื่อนๆตอนนี้เราใส่คาบูหัวใจแล้วนะครับก็เดินก็ค่อนข้างที่จะนิ่งพอสมควรแต่เดี๋ยวยังไงให้เขา test test ดูก่อนนะครับเพื่อนๆนี่นิ่งมาก คาบูก็ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะครับ แต่ช่างเต้บอกไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคาบูหัวใจครับ ใหญ่มากครับเพื่อนๆควันออกด้วย โอเค น่าจะยังไม่ได้จูนมั้งเดี๋ยวก็ลอง test ดูก่อนนะครับเพื่อนๆ ควันออก โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยเราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมเปลี่ยนเบาะนิดหน่อยแล้วมันเข้าสนิทยังวะเข้าสนิทแล้วแต่มันมันสูงๆไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูเบาะใหม่กันว่าเป็นยังไงแล้วก็เราไปทำมาก็คือเปลี่ยนคาบูด้วยเป็นคาบูหัวใจนะครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นเบาะตัวนี้เลยนะครับเบาะ เอ พี Motorbike ใครอยากได้ก็ไปซื้อใน Lazada ได้นะครับ Lazada ก็มีนะแต่อันนี้เนี่ยผมสั่งทำแต่รู้สึกว่าตัวสีแบบนี้ก็มีนะครับเพื่อนๆนี่ มันแดงแปลกๆว่ะ เพราะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมันก็จะมี เอ่อกันร้อนแดงอีกอะไรอีกมันก็แปลกๆนะครับเพื่อนๆนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองเอามาใส่ยางใหญ่ดูก็คือเอายางโซนิกมาใส่นะครับเพื่อนๆนี่ก็คือคาบูหัวใจนะ ปากค่อนข้างใหญ่แล้วก็เดี๋ยวเราต้องแก้อีกนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันยังค้างอยู่ไปก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับใครอยากดูอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้ส่วนปั้นน้องดีมรอเจอกันไวๆนี้ครับเพื่อนๆเร็วๆนี้ได้ปั้นน้องดีมแน่นอนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะ